โอเคสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ก็เจอกันกับรายการ Akeinspire By Dr.Thanom Deesoi อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เริ่มจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ละ <laughs> แต่ว่าเพราะตื่นเต้นเจอพวกเราที่ประสบความสำเร็จแล้วเกิดปาฏิหาริย์เกิดการปาฏิหาริย์แล้วลักษณะว่ามันได้ที่มาฟรีๆมันน่าอิจฉามากเลยว่าจะมาขอแบ่งมันทำอยู่นะครับ <laughs> ยืนข้างๆ ชื่ออะไรนะ
ครับพีทครับอาจารย์
พีทใช่ไหมชื่อจริง
ครับผมปียังกูลครับ
นามสกุลเฮ้ยคุณตอบคำถามยาวๆหน่อยดิอะไร
ปียังกูลจันหอมครับ
แต่ปียางกูลจันหอมอ๋อผมก็เห็นในชื่อในเฟซละของคุณ
ครับ
พีทคนที่ไหน
ราชบุรีครับก็
คน
เป็นคนจังหวัดราชบุรีครับแล้วก็
แต่ตอนนี้อยู่
มาทำงานที่ระยองครับ
อ๋อก็คือมาทำงานที่ระยองทุกวันนี้ยังทำงานอยู่ปะ
ใช่ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานประจำแล้วครับอาจารย์
ลาออกแล้ว
เอาละ
ลาออกนานยัง
ประมาณสัก2 ปีได้ครับ
ทำอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นวิศวกรครับอยู่ที่ปตท
ปตท.ใช่ปะ
ใช่ครับ
พีทเรียนกับอาจารย์รุ่นไหน
ชวนคุณรวยรุ่น20ครับแล้วก็สร้างเก่งรุ่น7ครับสอง
โอ้โหรุ่นสองรุ่นนี่ดาราเยอะนะ
ดาราครับ
ชวนคุณรวยในก็ดารามันไปหลายร้อยล้านแล้วภายในแป๊บหนึ่ง
ชวน <laughs>
สร้างเก่งนี่ไปพันแล้วใช่ปะไปหลักพันแล้วจะไม่ยอดรวมเขา
น่าจะเลยแล้วครับ
เลยไปแล้วหลักพันนะของคุณก็กี่ร้อยแล้วตอนนี้
โอ้ <laughs> ก็ค่อยๆค่อยๆเริ่มครับ
ฮะ ค่อยๆไปใช่ไหม
ครับ
อาจารย์มาเจอพวกเราตรงนี้ได้ข่าวว่าเกิดปาฏิหาริย์ก็คือที่เราได้มา9แปลงใช่ปะ
เก้าแปลง
ในราคา100 บาท
<laughs> ครับ 100 บาท
9 แปลง 100 บาทแล้วก็ ที่เป็นที่พวกเราใช้คำว่าอะไรนะที่มาม่า
มาม่าครับ
มากๆก็คือมีถนน
ใช่ใช่ครับ ถนนน้ำไฟ
น้ำ ไฟฟ้าแล้วก็ที่ถมหรือยัง
ถมเรียบร้อยแล้วครับ
แบ่งแปลง
แบ่งให้ด้วยครับ
ที่สวยด้วย
<laughs> ตามนี้ครับ
หน้ากว้างเท่าไหร่นี่
ก็แปลงหนึ่งหน้ากว้างประมาณ14 เมตรครับ
14 เมตรลึก
ลึก
โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยประมาณ20ครับ
โอ้กำลังสวยเลย
กำลังสวย
ก็70 ตารางวา
70ตารางวา
70 ตารางวาหลังนี้ขายเท่าไหร่ จำได้
หลังนี้ ประมาณ2.4 ล้านครับอาจารย์
2 ล้าน 4ขายได้หรือยัง
ใช่ครับขายได้แล้วครับ
ขายได้แล้ว ย้อนพวกนั้นขายหมดแล้วใช่ปะ
<laughs> ขายหมดแล้วครับ
โอนไปแล้ว
โอนแล้วครับ
ความเสี่ยงเป็นศูนย์
มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะครับ <laughs> ใช่ขายได้แล้วถึงขึ้นครับ
ก็คือขายได้แล้วถึงขึ้นใช่ไหม เล่าเรื่องว่าที่ได้มา100 บาทเนี่ยมันเจอกันยังไง
ก็ จริงๆมันเริ่มต้นด้วยพี่คนหนึ่งอะครับที่แก
ครับ
ชวนกันมาทำมีทั้งมีพี่พงษ์มีพี่หงแล้วก็มีผมก็ถือว่า
ตัวนี้สามคนทำด้วยกัน
ใช่สามคนทำด้วยกันแล้วก็ พี่พงษ์เนี่ยรู้จักกับเจ้าของที่นะครับแล้วก็
อ๋อ
คือเริ่มจากเรามาขอซื้อที่แกสองแปลงเพื่อทำโครงการ
ครับ ครับ
สองแปลงนี้เราซื้อเงินสดแล้วเราก็ทำจนเขาเห็นว่าเฮ้ยเราทำจริงขึ้นเป็นบ้านจริงขายได้จริง
ทำจริงขายได้จริงเป็นตัวบ้านจริง
ใช่แล้ว
แล้วบ้านดูดีมี ชาติตระกูลดูดีมีราศีเขาก็เลย
<laughs> ครับ เขาก็เลยใจดีถามว่าสนใจอีกไหม
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเรา จริงๆเลยคือเราสามคนอ่ะซื่อสัตย์ แล้วก็ซื่อตรงกับเขาอันนี้สำคัญ
ซื่อสัตย์ซื่อตรงคือพูดคำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้นใช่ครับก็คือ
เป็นคนรักษาคำพูด
ใช่ใช่คือถึงเวลาโอนตามดีลเราก็โอนตามนั้นเลยไม่มีปฏิเสธไม่มีขยับ
ไม่มีอิดเอื้อนไม่มีว่าเฮียขอลดหน่อยขอเวลาหน่อยไม่ก็คือคำไหนคำนั้นนั่นคือที่มา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นั่นคือที่มาใช่ครับ
แกก็เลยประทับใจ
ใช่ใช่แกก็เลยบอกว่า งั้นตรงเนี้ย ที่เหลือตรงเนี้ยให้เราเอาไปทำก่อนได้เลย
แล้วถ้ามีคนมาซื้อตัดหน้าเราอ่ะแกว่าไง
รอ จริงๆเราบอกแกว่าให้ผมวางจองไว้หน่อยหนึ่งไหมเพื่อที่แบบอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะ
อ่า
ได้จองที่ตรงนี้แล้วจริงๆ
อ่า
แกก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ คุณวางจองมา100แล้วกัน หกแปลงที่เหลือ
อ่า
100 บาท
100 บาท
เราก็เลยเอาหยิบเลยเงินสดยื่นจุ๊บ
100เลยทุ่มเต็มที่
เต็มที่ครับ100คือแบบ100นี่คือ แกแบ่งที่ให้เพิ่มอีกจากห้าแปลงแบ่งเป็นหกแปลงแล้วก็ขยับเสาไฟให้ด้วย
อ๋อ
ครับ
ก็คือเสาไฟที่พวกเราเห็นนี่
ใช่ใช่นี่คือผ่านการขยับแล้ว
คือเดิมเนี่ยพอแบ่งเนี่ยเขาจะแบ่งตามหมุดถูกปะ
ใช่ครับ
แต่นี้พอเราซอยแปลงปั๊บมันก็จะมีปัญหาว่าเสาไปอยู่ในที่
ใช่สอนอยู่ในที่
ทีนี้แกบอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวแกขยับให้
เดี๋ยวขยับให้
ใช่ครับ
ไม่คิดตังค์เพิ่มเรา
ไม่คิดเพิ่มเลยครับ
ค่าแบ่งแปลงก็ไม่คิด
<laughs> ไม่คิดเลย คือต้องบอกว่า แปลงเนี้ยคือมันมีความโชคดีหลายๆอย่างครับโชคดีทั้งที่แบบได้ทีมงานที่ดีครับ
อืม อืม
ทั้งพี่พงษ์ทั้งพี่หงเลยแล้วก็ได้เจอเจ้าของที่ใจดีด้วยแล้วก็ผู้รับเหมาก็ถือว่าโอเคเลยครับก็ โชคดีในหลายๆเรื่องเหมือนกัน
จบเลยแล้วเราเป็นไงมั่งตอนนี้ก็คือมีตอนนี้คือมีโครงการกับพี่เขาแค่นี้ถูกปะ
ก็ตอนนี้
ที่อื่น
มีทำกับพี่พงษ์พี่ผงที่นี่นะครับแล้วก็มีขึ้นที่วัดโขดหินอันนั้นก็ทำกับพี่หง
อ่า
แล้วก็
อ่าฮะกี่หลัง
ตรงนั้นสี่หลังครับเป็นหลังเล็กๆครับผม
อ่า อ๋อครับผมแล้วก็ที่ไหนอีก
แล้วก็มีเหมือนลงทุนนะครับป่าปลายแต่ก็ไม
หมายถึง่ว่ากับเจอพี่
ได้ ใช่ครับ
ในกลุ่มพวกเราเนี่ยนะ
ในกลุ่มพวกเรานี่แหละครับก็
อ๋อ
ประมาณนั้น
แสดงว่าคุณนี่ก็เป็นนายทุนใหญ่ป่ะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรอาจารย์ดีใจด้วยนะครับประสบความสำเร็จ
ครับ
ถือว่าไปเรียนแล้วก็ได้นำความรู้มาปฏิบัติแล้วก็เราโชคดีที่ได้ connection ได้กัลยาณมิตรนะ
ครับ
ที่พูดถึงเมื่อกี้พี่พงษ์เนี่ยพี่พงษ์แกก็เรียนตั้งแต่ชวนกูเลยรุ่นหนึ่ง
คือจริงๆจะบอกว่า connection หรือว่ากัลยาณมิตรที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็เพราะมาจากคอร์สอาจารย์นะ
อืม
สำหรับผมเลยก็ขอบคุณอาจารย์ด้วย
อืม โอเคพี่หงพี่หงยืนนะฮะพี่เก๋นะฮะก็คือพวกเราที่อยู่โซนระยองนะอยู่นี่นั่นเป็นโซน ศรีราชานะฮะแหลมฉบังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูโครงการกันนะครับก็ถือว่ามาตระเวนมาชื่นชมความสำเร็จของพวกเรานะมาดูสิ่งที่พวกเรานำไอเดียนำแนวความคิดแนวความรู้เอามาลงมือปฏิบัตินะถ้ามีอะไรจะฝากถึงพวกเราที่เป็นรุ่นใหม่ๆสนใจอยากจะสร้างฐานะสร้างตัวอยากจะให้มีเหมือนพวกเรานี่แนะนำอะไรได้ไหม
ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ใบเบิกทางสำคัญ
ครับ
การเรียนกับอาจารย์ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้ง connection มากมายนะครับอันนี้สำคัญที่สุด
ครับ อืม
แล้วก็ต่อมาก็คือ ความซื่อสัตย์สำหรับผมและทีมงานตรงนี้เลยนะครับความซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองต่อคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ผู้รับเหมาหรือแม้แต่
ครับ
กับลูกค้าสำคัญซึ่ง
ครับ
ถ้าเราซื่อสัตย์ตั้งใจและทำงานให้ออกมาดีผมเชื่อว่าผลลัพธ์มันจะตามมาครับ
ลูกค้าจะบอกปากต่อปากเมื่อกี้ที่ขายได้ก็คือ
ใช่อย่าง ลูกค้าบอกต่อว่าบ้านที่นี่คุณภาพดี ทำเลโอเคหลังใหญ่ราคาโอเค
เจ้าของน่ารัก
จริงๆเขาบอกว่า ซื้อกับพี่คนนี้ไม่ผิดหวัง
โอ้ สรุปบ้านนอกจากมันขายตัวมันเองแล้ว คนที่เป็นเจ้าของโครงการ จากการที่เราเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่รับผิดชอบต่อเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย มันก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เข้ามาหาพวกเราเอง
ครับ
โดยอัตโนมัติ
ครับ
อ่ะดีใจด้วยกับมนตรีนะเอ้ยโทษทีพีช
ปี
พีชนะครับก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่เรียนจากอาจารย์ก็น่าจะมาสักร่วมๆ3 ปีแล้วเหมือนกันนะ
ประมาณ3ปี
ประมาณ3 ปีพวกเรามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจกับพวกเรานะฮะแล้วก็ยังมีความสำเร็จพวกเรานี้แบบนี้อีกเยอะแยะนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เราประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์
เป็นเศรษฐีหลายร้อยล้านโอเค
สาธุครับขอบคุณคร
ครับสวัสัดีครับ
บ